ภาพบรรยากาศการเดินทางไปเที่ยวสิงคโปร์นะครับ ออกจากสนามบินดอนเมืองไปที่ สนามบินชางฮีของสิงคโปร์นะครับ แล้วพอถึง สนามบินชางฮีเราก็เข้าโรงแรมที่โอซาก้าโฮเทลนะครับ หลังจากเข้าโรงแรมโอซาก้าโฮเทล เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศของโรงแรมโอซาก้าโฮเทล แล้วเราก็เดินทางต่อนะครับ โดยรถไฟฟ้าไปที่ ไชน่าทาวน์นะครับไชน่าทาวน์สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็จะเป็นวัดเขี้ยวแก้วนะครับ แล้วก็มีย่านของชาวจีนที่อาศัยอยู่ในไชน่าทาวน์นะครับ แล้วก็มีชาวฮินดูนะครับ ก็จะมีวัดชาวฮินดู แล้วก็มี ย่านของอาหารที่ขึ้นชื่อของ นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือวัดเขี้ยวแก้วในบริเวณของวัดเขี้ยวแก้วนะครับ ให้เห็นบรรยากาศของวัดเขี้ยวแก้วที่เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ชาวพุทธ นะครับ ทั้งไทยจีนแล้วก็ ที่เป็นชาวพุทธนะครับ ได้มากราบไหว้แล้วก็มาขอพรนะครับ อันนี้ เป็น วัด เขี้ยวแก้ว Buddha Tooth Alice Temple นะครับ หลังจากนั้น ตอนเย็นเราก็ เดินทางนะครับไปที่อ่าวมารีนานะครับ ตรงนี้เป็นย่าน sport complex ศูนย์การค้าและคาสิโนของ สิงคโปร์นะครับ ก็จะเป็นอ่าวมารีนา ในบริเวณอ่าวมารีนาก็จะประกอบไปด้วย ศูนย์การค้าร้านแบรนด์แบรนด์เนมนะครับ แล้วก็จะมี แหล่งคาสิโนนะครับที่นักท่องเที่ยว ตรงนี้เป็นอ่าวมารีนานะครับ อ่าวมารีนาก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดเช็คอินจำนวนมากนะครับ ในบริเวณของอ่าวมารีนา ตรงที่ท่านเห็นก็จะเป็น มารีนา เบแซนนะครับ มารีนาเบแซน ซึ่งเป็นตึกสูงแล้วก็มี ความสวยงามมาก มีร้านค้าที่เป็นร้าน แบรนด์เนมจำนวนมากนะครับ อยู่ในใกล้ๆ กับมารีนาบาแซน มีแหล่งคาสิโนนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยว ก็ไปเล่นนะครับ ใกล้ๆก็จะเป็น Garden by the Bay นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่เขาจัดสวนไว้สวยงาม แล้วก็ เป็นที่ประทับใจของ คนที่ไปเที่ยวนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการ ให้ธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นอยู่ร่วมกันได้นะครับ อันนี้เป็นอ่าวมารีนานะครับ ที่เห็นด้านหลัง ก็จะเป็นตึกบริเวณใกล้ๆก็จะเป็นอ่าวนะครับ เราเดินไปถึง บริเวณของเมอร์ไลเมอร์ไลออนนะครับ ตรงนี้เป็นเมอร์ไลออนสัญลักษณ์ของประเทศ สิงคโปร์นะครับ มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นตอนเย็นเราก็กลับเข้าที่พัก ตื่นเช้าเราก็เดินทางมาที่โรงแรมนะครับ ไปที่ สนามบินชางฮีน้ำตกในร่ม เจเวลนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นจุดเช็คอินก่อนที่จะกลับประเทศนะครับ อันนี้ก็คือ เจเวลนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นน้ำน้ำตกในร่ม ของสิงคโปร์ที่เขาจัด ได้สวยงามกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมกับธรรมชาติไว้อย่างสวยงามนะครับ หลังจากนั้น ในตอนบ่าย เราก็เดินทางกลับ ประเทศไทยนะครับ ด้วยสายการบินไทยไลออนนะครับ อันนี้ก็คือการเที่ยวด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศมาก่อน ไปเที่ยวด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ อย่าง ปลอดภัยและมีความสุข เพราะว่าสิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศ ที่มีความสะอาด ความปลอดภัย ความเจริญรุ่งเรือง มากที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ Goodbye สิงคโปร์ครับ สวัสดีครับ